นี่คือไร่อ้อยของชาวตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยค่ะที่ชาวบ้านจะจุดไฟเผาอ้อยกันช่วงค่ำๆภาพนี้เห็นชัดเจนนะคะและทำให้เกิดฝุ่นควันขึ้นมา โดยเฉพาะภาพมุมสูงเนี่ยค่ะจะทำให้เห็นว่าไร่อ้อยบริเวณนี้มีทั้งส่วนที่ตัดอ้อยสดบางส่วนก็เผาไปเพื่อรอการจ้างแรงงานตัดส่งโรงงานน้ำตาลนะคะเกษตรกรบางส่วนขอความเห็นใจบอกว่าจำเป็นต้องเผาจริงๆเพราะเขาอ้างว่าต้นทุนค่าแรงตัดอ้อยสดสูงกว่าการตัดอ้อยเผาค่ะ
นี้เนี่ยเข้ารณรงค์บ่ให้เผาเนี่ย
ครับ
เขาเพิ่มต้นทุนซะได้ได้ตา
เพิ่มต้นทุนเจ็บครึ่งต่อครึ่งครับ
อืมจากปกติเขาได้ฮะแรงงาน
แรงงานจากปกตินั้นผมจางเป็นตันเนาะครับเนาะ
ครับ
คันถ้าเผาก็ตันละร้อยถ้าอ้อยสดก็ตันหนึ่งสองร้อยนะครับสองเท่าตัวเป็นครึ่งต่อครึ่ง
อืม อ๋อต่อคนแม่นบ่
ครับผม
ก็คือตัดให้ได้ตันนึงเนี่ย
ครับ
สองร้อยบาท
ครับ
ค่าแรงงานนะเนาะ
มือหนึ่งมือหนึ่งโอ้บอยู่ครับหัวหน้าค่าแรงงานนั้น
ตกประมาณ
วันหนึ่งวันหนึ่งตัดอ้อยสดนี้ผมนี้ก็ไม่ขาดวันละห้าร้อย
แต่การเผาอ้อยในช่วงนี้นะครับทำให้ชาวบ้านหลายชุมชนในเขตอำเภอเมืองเลยและอำเภอวังสะพุงออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งควบคุมการเผาอ้อยเพราะเศษฝุ่นจากการเผาลอยมาตกตามบ้านเรือนครับสร้างความสกปรกกระทบกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมหลายคนมีอาการเจ็บป่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วย ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์จากการสำรวจพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่เผาอ้อยนะครับแล้วก็หันมาตัดอ้อยสดส่งขายให้กับโรงงานหลังจากที่ภาครัฐส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในหลายพื้นที่ปรับเปลี่ยนจากการเผาใบอ้อยก่อนตัดให้ตัดอ้อยสดเพื่อให้ได้ราคาสูงกว่าพร้อมคาดโทษหากพบอ้อยไฟไหม้แม้เพียงลำเดียวก็ให้ถือเป็นอ้อยไฟไหม้ทั้งคันรถครับ
ส่วนนี้เป็นภาพขณะแรงงานจุดไฟเผาไร่อ้อยในอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะเปลวไฟลุกไหม้สูงค่ะจนทำให้เกิดฝุ่นควันและเถ้าที่เกิดจากการเผานะคะซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหิมะดำปลิวไปทั่วบริเวณค่ะซึ่งการเผาไร่อ้อยก็ยังเกิดขึ้นในอำเภอคลองหาดและวังน้ำเย็นด้วยแม้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่งจะประกาศห้ามเผาอย่างเด็ดขาดก็ตามค่ะ